สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แม่เจนนี่แล้วก็น้องพอนะคะ มาที่จังหวัดตราดนะคะ มาที่อำเภอคลองใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะมาที่ร้าน Folkways นะคะ แต่ว่าร้านนี้มีความพิเศษกว่าร้านอื่นค่ะ คือร้านนี้มีพิซซ่าที่อร่อยมาก และที่สำคัญนะคะ ร้านนี้นะคะสามารถพาน้องหมามาได้ด้วยนะคะ แต่ว่าน้องหมาจะต้องอยู่ในกระเป๋าหรือไม่ก็ต้องอยู่ในรถเข็นนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามน้องพอกับลิชชี่เข้าไปนะคะ ว่าข้างในร้านเป็นยังไงบ้าง ตามมาเลยค่ะ น้องพอตามไปเลยลูก มาเลยค่ะ นี่นะคะเป็นประตูทางเข้านะคะของทางร้าน Folkways นะคะ นั่งตัวไหนดีอ่ะ นั่งตัวไหนดี อันนี้นะคะเป็นบรรยากาศข้างในร้านนะคะ ก็เขาตกแต่งแบบว่าโปร่งสบายนะคะ พิซซ่าฮาวายเอียน เมนูน้ำคืออันนี้ใช่ไหมคะ <laughs> ชื่อตื่นคนมาก อันนี้แนะนำเป็นน้ำอะไรคะ
ที่เนี่ยเอสเปรสโซ่มันจะไม่เหมือนที่อื่น ถ้าปกติถ้าที่อื่นมันจะใส่นมข้นจืดนมข้นหวานใช่ไหมคะแต่ที่เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆอเมริกาโน่แต่มีฟองน้ำแต่มีฟองข้างบน
เออ ค่ะ อ๋อ
ค่ะมันก็จะเน้นหอมกาแฟแต่ก็ไม่ได้หวานมาก
เป็นเมกาโน่ อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราไปตัวไหนก็ได้ค่ะ
เอาเป็นเอสเปรสโซ่
ค่ะ เป็นเอสเปรสโซ่ค่ะ รับกลับนะคะ ที่นี่มีโกโก้ด้วยใช่ไหมคะ เป็นเอาโกโก้เย็นหวานน้อยค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีเมนูอาหารท้องถิ่นของที่คลองใหญ่ด้วยนะคะ เมนูนี้แปลกมากเลยอะ
ต้มสลอมาจู
ต้ม ใช่แปลกนะ คือเขาบอกว่าสลอแปลว่าอะไรต้ม มะจูแปลว่าเปรี้ยว แปลว่าต้มเปรี้ยว ใช่ แล้วเมื่อกี้แอบมองตรงเนี้ย ตึกต้มน้ำดำเก๋อะ เราว่าเป็นอาหารที่แบบว่าหาทานยากนะ ถ้าไม่ได้มาแถวเนี้ยน่าจะหาทานยากเลย นี่กั้งอันนี้กั้งก็น่าทานมาก อะไรอะกั้งผัดกะปิ เดี๋ยวเราดูเมนูต่อไปในนี้เลยนะคะ ในนี้ก็จะมีเมนูทานเล่นด้วยนะคะ
ไก่ก็มีนักเก็ตก็มี
ใช่ เด็กๆสามารถทานได้ง่ายเลย แต่เมื่อกี้ค่ะเจนนี่สั่งเป็นพิซซ่าไปนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าพิซซ่า พิซซ่าที่เนี่ยที่เมื่อกี้เจนนี่สั่งเป็นพิซซ่าฮาวายเอียน เพราะว่าน้องพอเขาชอบพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะคะ แต่พิซซ่าที่นี่ก็มีความเก๋เนี่ยพิซซ่ากั้ง
อืม
<laughs> เนื่องจากว่าติดทะเลใช่ไหมคะ พิซซ่าก็ต้องเป็นแนวซีฟู้ด
นี่ก็น่ากินนะอกเป็ด
อกเป็ดเดี๋ยวดูรูปกันนะ อกเป็ดอันไหน อ๋อนี่ไง อุ้ยน่าทานมากซอสเบอร์รี่ด้วย
แล้วสเต็กเนื้อก็ไม่แพงนะ165 บาท
ใช่ไม่แพงอาหารที่นี่นะคะราคากลางๆไม่สูงเกินไปนะคะถ้าเพื่อนๆมาแถวนี้นะคะแล้วได้มาร้าน Folkways อ่ะเพื่อนๆต้องชอบแน่ๆเพราะว่าร้านเขาแต่งสไตล์แบบว่าวัยรุ่นวัยรุ่นน่าจะชอบ นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะร้านนี้เขาต้อนรับน้องหมาด้วย เมื่อกี้ลืมบอกคือที่ร้านนะคะเมื่อกี้เจนนี่สั่งอันนี้ไปโกโก้เย็น แล้วน้องเขาก็บอกว่าเอสเปรสโซ่ที่เนี่ย หน้าตาไม่เหมือนที่อื่น เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเอสเปรสโซ่ที่เนี่ยเป็นยังไง นะคะแล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่สั่งไปเนื่องจากว่า อยากกินเปรี้ยวๆหวานๆก็ตอนแรกคือจะสั่งเป็นขิงเลมอนน้ำผึ้งอะค่ะแต่ว่าตัวขิงหมดก็เลยสั่งเป็นกระชายเลมอนน้ำผึ้งนะคะน้องเขาก็บอกว่าอร่อยไม่แพ้กันเหมือนกันเพราะว่าใช้เป็นเลมอนตัวเดียวกัน เดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไง น้ำที่เจนนี่ได้สั่งมานะคะแก้วแรกนะคะก็จะเป็นแก้วนี้เลย เป็นเอสเปรสโซ่นะคะที่นี่นะคะเอสเปรสโซ่จะไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าเขาบอกว่าข้างล่างจะเป็นอเมริกาโน่นะคะแล้วก็ข้างบนก็จะติดด้วยฟองนมนะคะส่วนแก้วที่2ที่สั่งมานะคะก็จะเป็นโกโก้เย็นค่ะ ที่นี่จะไม่เหมือนใคร คือแปลกมากเลยข้างล่างเป็นนมแบบ เป็นนมแนว แล้วก็อีกแก้วหนึ่งนะคะก็จะเป็นกระชายค่ะเลมอนน้ำผึ้งเดี๋ยวเราลองมาชิมแก้วแรกก่อนก็คือเมนูที่เจนนี่ชื่นชอบก็คือตัวโกโก้เย็นนะคะแต่ว่าก่อนทานค่ะเราขอคนก่อน เนาะ นี่นะคะเป็นเมนูนะคะที่เจนนี่ได้สั่งมานะคะเมนูแรกค่ะอันนี้เป็นโกโก้เย็นแต่เมื่อกี้แอบชิมแล้วจะบอกว่าแอบชิมทั้ง3แก้วแล้วอร่อยมาก นี่นะคะเป็นหน้าตาของโกโก้เย็นตอนแรกค่ะโกโก้ข้างล่างเขาจะมีแบบว่าเป็นครีมครีมข้นๆนะคะเมื่อกี้แม่เจนนี่ก็ถ่ายรูปมาแล้ว บอกว่าก่อนกินต้องคนแม่เจนนี่เลยคนพอคนเสร็จแล้วชิมลงไป มันอร่อยมากไม่รู้มันเป็นแบบนมไม่ใช่นมข้นหวานนะคะมันเป็นนมแบบ มันคล้ายๆเหมือนนมสดผสมแบบ ผสมครีมนมอ่ะแม่เรียกไม่ถูกเหมือนกัน แต่อร่อยมากรสชาติกินไม่เคยเหมือนใครที่เนี่ยรสชาติแบบที่กินโกโก้มาจะบอกว่าโกโก้ที่เนี่ยแปลกไม่เหมือนใคร อันที่สองที่เขา บอกว่าเป็น signature ของที่นี่นะคะคือเป็น เป็นเอสเปรสโซ่นะคะก็คือเขาบอกว่าเป็นกาแฟดำก็คือเป็นอเมริกาโน่อะค่ะไม่ใช่กาแฟดำนะคะพูดผิดเป็นอเมริกาโน่แต่ข้างบนอะเป็นฟองครีมซึ่งพอสั่งไปแล้วเมื่อกี้ก็ชิมแล้วจะบอกว่าเป็นอเมริกาโน่จริงๆแล้วก็ครีมเขาหอมมากแล้วก็ คือรู้สึกแบบว่ากินเอสเปรสโซ่อะที่เนี่ยไม่เหมือนกินที่ไหนก็อย่างที่เขาบอกคือมันเป็นสูตรของเฉพาะของที่นี่นะคะก็เลยแปลกใจว่าอุ้ยที่เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีการคิดเมนูอะ create เมนูขึ้นมาหลากหลายเพราะว่าอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่กินโกโก้ไปอะตกใจมากเลยว่าเอ้ยทำไมที่นี่โกโก้อะข้างล่างเป็นนมที่แบบเหมือนไม่ใช่แบบเป็นแค่นมสดหรือนมข้นอะมันเป็นนมที่แบบเหมือนกับว่าเขาแบบมีการปรุงขึ้นมาก่อนใส่นะคะ แล้วอันนี้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวชิมนะคะ อันนี้อร่อยมาก ส่วนอีกแก้วหนึ่งนะคะ ตอนแรกอ่ะจะสั่งเป็นขิงกระชายน้ำผึ้งนะคะ แต่ว่าพอดีว่าวันนี้ขิงหมด น้องก็บอกว่าพี่คะ อันนี้เป็นเมนูที่อร่อยไม่แพ้กับตัวขิงเหมือนกัน ก็คือเป็นตัวกระชาย เห็นไหมคะ เมื่อกี้แอบกินไปละ จะบอกว่ากินแล้วสดชื่นจริงๆ แล้วก็เหมาะกับช่วงนี้มากเลย ช่วงของโควิดนะคะ ก็คือควรกินแบบขิงและกระชายในทุกๆวันนะคะ สดชื่นมาก กระชายนี่นะคะ ไม่ได้มีความแบบเผ็ดเกินไปนะคะ รสชาติกระชายนี่คือดูดเข้าไปปุ๊บคือกระชายชัดๆ แล้วก็อร่อยมากๆด้วย อันนี้ค่ะ พิซซ่าที่นี่นะคะ เมื่อกี้อย่างที่บอกไปในเมนูแล้ว มันก็จะมีพิซซ่าฮาวายเอียน พิซซ่าซีฟู้ด แล้วก็พิซซ่าไส้กรอก แล้วก็พิซซ่ากั้งใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยเราสั่งมา
มา
อ้าว ผิดหน้า ขอโทษ <laughs> หน้ามันจะเป็นยังไงบ้างตกใจเนี่ย นี่คือแบบว่าอันเนี้ยพิซซ่าฮาวายเอียน เมื่อกี้แม่แอบชิมไปแล้ว จะบอกว่าแป้งบางกรอบและหอมเนยมาก หอมแบบพูดผิดหอมชีสมาก เนี่ยอันนี้นะคะ หอมมาก ตัวพิซซ่านะคะ มีความนิ่มแล้วก็ความกรอบของเขาในตัวเลยนะคะ จริงๆอ่ะถ้าเพื่อนๆอ่ะ ไม่ใส่ ซอสมะเขือเทศก็สามารถทานได้เลยนะคะ อันนี้แอบน้องพอชิมไปหน่อยนึง เพราะว่าจริงๆนะเมนูเนี้ยน้องพอเป็นคนสั่ง แล้วก็ request ด้วยค่ะว่าต้องเมนูนี้เท่านั้น เพราะว่าน้องพออ่ะเขารู้มาว่าที่เนี่ยพิซซ่าฮาวายเอียนอร่อยมาก โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่เจนนี่ก็ขออนุญาตรีวิว ร้าน Folkways นะคะ
โอเค
เท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเช็คอินกันต่อที่โรงแรมอะไรนะพ่อ ดิเลยนะ
ดิเวรานิโอ
ดิเวลานิโอนะคะ ที่อำเภอคลองใหญ่นะคะ ที่จังหวัดตราดนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันได้เลยค่ะว่าที่โรงแรมนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ
ห่างจากนี้8 โล
ทางนี้นี่8 โลเหรอ ประมาณ10 นาที
10 นาที
10 นาทีถึงเนอะ แล้วก็ โรงแรมที่เราจะไปพักเนี่ยเป็นโรงแรมที่ต้อนรับน้องหมาด้วยนะคะ แล้วก็ร้านอาหารที่แม่เจนนี่มาก็เป็นร้านอาหารที่ต้อนรับน้องหมาด้วยค่ะ เพียงแต่ว่าขอให้มีแค่รถเข็นหมานะคะ หรือไม่ก็เป็นกระเป๋านะคะ ก็คือสามารถมาทานที่นี่ได้เลย แล้วก็จะบอกว่าที่นี่มีทั้งโซนที่แบบว่า ข้างในแล้วก็โซนข้างนอกใช่ไหมคะ ถ้าเป็นช่วงอากาศหน้าหนาวแนะนำว่าโซนตรงเนี้ยดีกว่า ดีกว่ามาก เพราะว่าสังเกตนะคะ รอบๆเนี้ยคือมีเขาล้อมอะค่ะ เขาล้อมแล้วถ้าเป็นช่วงเย็นๆน่ะ รับรองเลยว่า อากาศดี อากาศดีเลยค่ะนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวแม่เจนนี่นะคะ ขออนุญาตไปโรงแรมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่าที่โรงแรมเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามมานะคะ